ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้บางครั้งอาจเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความไม่เข้าใจกันแต่สำหรับเอมมี่ มรกต กลับไม่ใช่เช่นนั้น เธอเพิ่งโพสต์ข้อความสุดอาลัยในโอกาสครบรอบ สิบเก้า ปีของการสัมพันธ์กับแม่สามี ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น แม่สามีที่เต็มไปด้วยความรักและการดูแล เอมมี่ได้แสดงออกความรู้สึกของเธอในโพสต์ที่สำริดและสัมพันธ์กล่าวถึงความรักและความซื่อสัตย์ที่แม่สามีได้ให้เธอตลอด สิบเก้า ปีที่ผ่านมาการสื่อสารแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นในสังคมที่มักจะมีความคิดเห็นต่างกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้ แต่ที่นี่ก็คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมองข้าม เอมมี่กล่าวว่าปัญหาแม่สามีลูกสะใภ้เราไม่เคยมีเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่เป็นความเห็นที่น่าสนใจ มันทำเอาเราต้องคิดถึงความสัมพันธ์ที่เป็นไปอย่างไรบ้าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้สามารถเป็นไปได้อย่างราบรื่น ความเป็นอยู่ของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เอมมี่กล่าวถึงความสนับสนุนของแม่สามีตั้งแต่วันแรก จากการสนับสนุนการถ่ายนิตยสาร จนถึงการดูละครและติดตามรายการต่างๆของเธอความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสนับสนุนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้ที่สามารถเป็นไปได้ และนี่คือสิ่งที่คนมักจะพลาด เอมมี่ไม่เพียงแต่ขอบคุณแม่สามีของเธอแต่ยังขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานและส่งอาหารเครื่องดื่มมาในงานของแม่สามีด้วยความกตัญญูกรุณาของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความเคารพและความรักในครอบครัว คุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุของความสำเร็จในความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้ ความเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจมีมุมมองที่แตกต่างกันไปมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้อาจเป็นความเปิดกว้างใจความสามารถในการสื่อสารหรือแม้กระทั่งความสามารถในการปรับตัวคุณคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้มาแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนี้เลย